ครับ
เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเราจะกำลังรอต้อนรับแขกรับเชิญอย่าเรียกแขกรับเชิญดีกว่า ผู้ที่มาร่วมจัดรายการกับเรานะฮะสักแป๊บหนึ่งนะฮะอามา
ฮะ
มา
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
มา สวัสดีคุณ
สวัสดีครับ tono ครับ
tono นะฮะสวัสดีน้องแป้ง
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่แป้งครับ
สวัสดีค่ะ
คนเรามันจะเป็นเจ้าสาวที่มันสวยขึ้นสวยขึ้น
สวัสดีครับ ออร่าจับเลยนะฮะ
โอ้ ยได้ข่าวว่า
เมื่อกี้
เออ
โปรโมทละครนี่
เมื่อกี้ฟังมาไหมนั่งนินทาเธอมาหนึ่งชั่วโมง
<laughs>
ไม่ได้ฟังเลยทำไมคะคุณต้องว่ายังไง
เออ
อืม
เขาบอกว่ามีคนฝากบอกมาบอกว่าเอ้ย เนี่ยเขาเนี่ยตามง้อเยอะเขายอมเยอะได้อ่านยัง
อืม
ยังอะไร
นะ
ในหนังสือฮู
อ๋อในฮู
ได้อ่านยัง
อ่านแล้วอันนั้นก็พูดเกินไป
เขาบอกว่าเขาชอบแต่นี้เป็นผู้หญิงที่อ่ะจริงๆแป้งเป็นผู้หญิงที่ธรรมชาติธรรมชาติงี้
อ๋อคือต้องแบบอยากจะทำอะไรก็ทำไม่อยากทำอะไรก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยคือไม่ไม่ไม่ค่อยเปลี่ยนตัวเองเหมือนเหมือนมันจะมีผู้หญิงบางประเภทใช่ไหมคะที่แบบ
ครับ อื ม
เออ
อุ๊ยตอนแรกฉันเป็นคนแบบนี้แฟนฉันเป็นแบบนี้ก็โอเค
อืม
อืม
เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้สมมติว่าคบแบบฮิปฮอปก็แต่งตัวฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ยแป้งจะไม่
เออ
อ่า
ค่อยเป็น
เอออันนี้ไม่ค่อยเป็น
เออแป้งก็จะเพี้ยนเพี้ยนของแป้งเป็น
มันไม่มันเพี้ยนแบบร้าย
ครับ
ไม่ไร
ๆฉันรู้จักกับมันมานานเนี่ยมันใช่ว่ามันร้ายมันเพี้ยนแบบเพี้ยนเฮี้ยนเฮี้ยนดีกว่าอย่าเพี้ยนดีกว่า
เดี๋ยวก่อน อ่าเฮียนี่มันผีแล้วค่ะ
สวัสดีคุณ tono ฮะแฟนใหม่จุ๋ยวรัตยาเหรอฮะ
ครับสวัสดีครับ
เขาว่าอย่างเอ้าเขาบอกอย่างนั้น
เออ
มั่วมั่วครับ
มั่วใช่ไหม
เถียงเข้าไปสิเถียงเข้าไป
เถียงเขา
เออ
ผมไม่ค่อยเถียงพี่มดดำเขา
รู้ว่าเถียงแล้วไม่ชนะ
คุณเป็นแขก คุณเป็นแขกรับเชิญคู่แรกในช่วงเออพิเศษอย่างนี้จริงๆตอนนี้รู้สึกว่าละครเรื่องของทาง
ครับ
แป้ง
เอ็กแซก
อืม
นะกำลังดังมากๆคือดีดี้
ใช่
ครับ
ดีดี้
อืม มันยาลิสยา
อืม
มายาลิสยา
ครับ
คราวนี้คุณมายาลิสยาจบเมื่อไหร่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
อังคารพรุ่งนี้แล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ต่อด้วย
นางสิงสะบัดช่อค่ะ
นางสิงห์สะบัดช่อครับ
นางสิงห์สะบัดช่อ
อืม ฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็มีพี่มอสมาร่วมแสดง
ค่ะ ค่ะ
มีแป้ง
ค่ะ
มาเอ้ยแป้งเลยเป็นทอมเหรอ
อุ้ยเล่นเป็นทอมเล่นเป็นโจรค่ะ
จริงเหรอ
ไม่ได้เล่นเป็นทอมแต่ว่าปลอมตัวมาเป็นผู้ชายเพื่อมาเป็นโจรและให้คนอื่นจับไม่ได้
อ๋อเหรอ
เป็นโจรพิทักษ์คุณธรรมคล้ายๆแคทวูแมนอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
อืม
ในขนาดคุณเอ่อ tono
ครับ
ครับ
เล่นเป็นเจ้าของร้านกาแฟประจำหมู่บ้านมันช่างเหมาะอะไรขนาดนั้น
ครับก็
มันเป็นยังเป็นยังไงฮะ
ก็เป็นลูกพี่ถั่วแระครับพี่ถั่วแระเป็นเป็นเจ้าของร้านกาแฟผมเป็นลูกเด็กขายกาแฟครับผมก็เป็นอาตีคนหนึ่งในหมู่บ้านที่
อืม
ที่หลงรักเออลูกคนมีอิทธิพลอะไรเงี้ยครับแล้วก็ดันมามี
อืม
อืม
เพื่อนเป็นผู้พิทักษ์ผู้พิทักษ์คุณธรรม
เป็นโจร
อืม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 ก็ว่ากันไปอย่างนั้น
อืม อืม ในเรื่องคือเป็นเพื่อนกัน
จริงๆแล้วแป้งเคยร่วมงานกับพี่มอสมาก่อนป่ะ
ไม่เคยค่ะเคยเกือบได้ร่วมค่ะแต่ว่าไม่ได้ร่วมไป
อ๋อยังไม่เคยเจอพี่มอสมาก่อนเลย
เคยเจอพี่มอสปะปลายแต่ว่าไม่ได้เอ่อเล่นละครด้วยกัน
อืม
อืมเป็นครั้งแรกร่วมงานพี่มอสด้วย
ใช่ก็ก็เคยเจอนะคะตอนเด็กๆสมัยตอนอยู่ประถมแล้วพี่มอสกำลังเป็นแบบ teen idol แล้วก็ไปร้องเพลงที่ที่วัฒนาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ ปห้ากรี๊ดอะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็แบบมามาร่วมงานพี่มอสเป็นไงบ้างอ่ะจริง
มาร่วมงานกับพี่มอสพี่มอสเหมือนเป็นไอดอลสองพันปีอะค่ะคือตอนเด็กเจอเป็นยังไงเนี่ยตอนนี้คือก็เป็นอย่างนั้น
จริงๆว่ะ เออ
อืม
เราก็รู้สึกว่า เอ้ยคือเห็นเขาใน ทีวีตอนเด็กๆกับตอนเนี้ยมันไม่ได้รู้สึกว่าเขาแบบโตขึ้นหรือต่างขึ้นแต่อาจจะโอเคตอนนี้อาจจะแต่งงานมีลูกแล้วเลยโอเคมีบางที่แบบอุ้ยอยากกลับบ้านหาลูกก็
อืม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  เออ เออ
ฮะ
แบบมี feel นี้บ้างนิดนึง
อืม
อ๋อ
แล้วอย่าง tono เป็นไงบ้าง tono ร่วมงานกับใครบ้างครับตอนนี้
ก็ กับ
ในเรื่อง
ก็ทั้ง
เข้ากับใครบ้างเยอะเยอะที่สุด
ก็จะกับแป้งครับ
ครับ
กับแป้ง
อืม
กับแป้งกับ
ฮะ
จริงๆผมไปไปเข้าด้วยหมดนะครับ
อ่า
ครับก็คือไปจะต้องไปเกี่ยวข้องกับทุกๆเหตุการณ์นะครับเพราะว่ายงมันค่อนข้างจะ
ครับ
ทำอะไรไม่ค่อยคิดนะครับแล้ว
อืม
ไม่เอาไหน
เวลา
อ๋อ
อืมไม่หมายถึงใน
ครับผม
มา
ใน
character ไง
ครับผม
character
ใช่ก็ใน character ไงคือไม่เอาไหน
character เป็น character ฮะ
เออ
อืม
ครับ
ก็มีนางสิงเป็นไอดอลอยากจะแบบ
ใช่
ยึด
อ่า
คือเราเรามีเพื่อนเป็นเป็นฮีโร่ไงเราก็อยากจะเก่ง
พระคุณธรรม อืม
อ่า
เหมือนเขาแต่โดยที่เราไม่ได้ดูตัวเราเอง
นั่นนั่น
ก็จะคอยตามช่วยแต่จริงๆแล้วคอยคือตามให้นางสิงไปช่วยมากกว่า
ฮะ อ๋
ครับก็คิด
อืม
อ
ว่าเราที่เราไปทำเนี่ยมันจะทำจะไปช่วยเขาแต่ว่ามันก็กลายเป็นจากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่อะไรเงี้ย
ครับ เออดูแมนดูแมน
อืม
ว่ากันไป
<laughs> ให้ผู้หญิงไปช่วย
บ้าอย่าไปว่า tono ค่ะมี
เหรอ
โน่ละครกี่เรื่องตอนเนี้
เรื่องก็มี
<laughs> เออ
ย
มีละครหลังข่าวมีสองเรื่องครับ
สองเรื่องมีเรื่อง
อืม
บ่วงวันวานกับนางสิงห์ครับ
นางสิงแป้งกี่เรื่อง
ครับ
ก็มีนางสิงกับมีเป็นข่าวค่ะ
เพราะเป็นข่าวมันซิทคอมประจำอยู่แล้ว
เอ่อซีรีส์ค่ะ
ซีรีส์ซีรีส์ประจำอยู่แล้ว
ใช
อื่ม
เอาอย่างนี้ดีกว่าของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยจริงๆบางคนเอ้ยมันมองมันมันมันไม่รู้เป็นละครประมาณไหน
ครับ อืม
คือครั้งที่แล้วมันเป็นละครที่ค่อนข้างจะแบบว่าเป็นคนพูดถึงเยอะเหลือเกิน
ครับ
อ่าฮะ
มานางสิงสะบัดช่อนี่เป็นยังไงบ้างแป้ง
เป็นละครประมาณไหนเหรอคะจริงๆเรียกว่าคือตอนแรกจะเป็น
ฮะ
comedy
อืม
action comedy ตอนนี้รู้สึกจะเป็น action comedy ดราม่า
อืม
ก็เลยรู้สึกว่ามันจะผสมกันหมดคือตัวโน่เนี่ยก็จะเป็น part comedy
อืม
แล้วอย่างตัวแป้ง
ตัวโน่เป็น part comedy
ใช่ ไม่มีเขานี่ละครไม่สนุกเลยนะ
นี่มันยังสงบสงบเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเบรกสองมันจะคึกขึ้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไม่มีเขาทำไมนะ
เออ ไม่มีเขานี่ละครแบบไม่ตลกเลยกลายเป็น action ดราม่าธรรมดาพอมีโน่ปุ๊บเป็น action ดราม่า comedy ทันที
แม่
ทำไมล่ะ
เออ
พูดได้นะ
มัน
ครับก็
เป็นแบบมีผู้หญิงนั่งด้วยแล้วเขิน รอมันมา
ไม่ใช่ผมก็ผมก็ฟังเขาพูด
อ๋อรอมันมาครบแก๊งสิ
เออ ผมก็ฟังเขาพูดฟังเขาตอบ
รอมันมาครบแก๊งสิแล้วคุณล่ะฮะ
ครับ
เรื่องนี้มันยากกว่าเรื่องอื่นๆยังไงเรื่องอื่นจะค่อนข้างซีเรียส
อืม
เรื่องนี้มีความสุขมากครับ
เพราะอะไร
ก็คือมันมันเล่นได้หลายทางครับไม่ว่าจะเป็นแอคชั่นเป็นดราม่าหรือเป็น
ฮะ
comedy คือตัวละครที่ที่เราได้เล่นบวกกับบรรยากาศในกองอะไรมันมันมีความสุขมากครับ
หลากหลาย
อื
ใช่ใช่ครับ
ม
คือผมไม่ต้องมาคอยเล่นห่วงหล่อหรือว่ามา มาคอยสนใจความเป็นพระเอกอะไรอย่างเงี้ยครับคือเรา
อืม
อ่า
สามารถเป็นตัวละครได้อย่างเต็มที่
บ้าได้เต็มเหนียว
ใช่ครับเราก็เลยรู้สึกมีความสุข
อืม
อืม
ต้องถามอย่างนี้ว่าพี่หนุ่มอรรถพร
ครับ
เป็นผู้กำกับ
ใช่ค่ะ
อืม
ทำงานพี่หนุ่มพี่หนุ่มเป็นคนเครียดไหม
ไม่นะคะ คือโชคดีอย่างที่พี่หนุ่มเคยเป็นนักแสดงมาก่อน ฉะนั้นเขาก็จะเข้าใจ
อืม
ทั้งใน part ของนักแสดงแล้วก็ใน part ของผู้กำกับ เขาก็จะรู้ว่าโอเคตอนนี้เราอารมณ์ประมาณไหน หรือบางทีเขาจะมี feel คือ รู้ว่าโอเคคนเล่นเนี่ยรู้สึกยังไง เวลา action รู้ว่ามันเจ็บหรือรู้ว่ามันอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะเข้าใจเราค่อนข้างพอสมควรแล้วพี่หนุ่มจะเป็นคนแบบเกรงใจ ซึ่งบางทีเราก็แบบเฮ้ยพี่ไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้นได้ได้มาเดี๋ยวทำให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
อืม
อ่ะคุณโน่เหรอเคยได้ร่วมงานกับพี่หนุ่มมาป่ะ
ไม่เคยครับผม
เคยรู้จักกับพี่หนุ่มมาก่อนไหม
รู้จักเขาแต่เขาไม่รู้จักเรา ครับ
เรารู้จักแต่ทำไมเขาเป็นดารา
ติดตามงานเพลงติดตามงานเพลง
ครับใช่ใช่
ตอนนี้เขาที่คือแบบไปร่วมงานพี่หนุ่มเป็นไงบ้าง
อืม
เออมีความสุขมากครับเพราะว่าเขาเออเขาเข้าใจเราครับแล้วเขาก็เวลาเขาบีบอะไรบางอย่างเนี่ยมันทำให้
อืม ครับ
เราเข้าใจง่าย
ครับ
อืม
นะครับในการเป็นตัวละครเวลาที่เขาอย่างเช่นถ้าบทนี้มันจำเป็นต้องร้องไห้เนี่ย
อืม
เขาก็จะมีอะไรพูดให้เรารู้สึกว่าอ๋อเหตุผลที่มันต้องร้องไห้เนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนอะไรยังไง
อืม อืม
อืม
ซึ่งเออ ร่วมงานแล้วสบายใจแล้วก็ง่ายมากมากครับครับ
อืม
ในเรื่องนี้นอกจากคุณสองคนเนี่ยนะฮะมีพี่มอสเป็นผู้กองธรรมโม
ฮะ อืม
ค่ะ
มีน้องวิว
ครับ
มีวรรณรสด้วย
น้องวิวไปเป็นคุณหมอ
ครับเป็นเป็น
อืม
ใช่ไหม
เป็นคู่รักของของผมเอง
อ๋อเป็นคู่รักของคุณเป็นคู่รักของคุณนะฮะแล้วก็ยังมีเออ
ใช่
มีพี่เป้ยปานวาดมีอา
พี่เป้ย
มี
สมเล็กมี
พี่ถั่วแระ
แฟนของคุณกัปตันแฟนของคุณกัปตันใช่ไหมฮะ
พี่ถั่ว
น้องเอก
น้องเอ๊ใช่
น้องเอกใช่ไหม
อืม
น้องเอกแฟนของคุณกัปตัน
น้องเอ๊ด้วย
พี่มดดำพี่มดดำ
มารายการนี้นี่โอ้
แฟนคุณกัปตันอืม
พี่มดดำ
อ่า
พี่มดดำนี่ไม่มี
อะไรนะ
<laughs> ไม่มีไม่อยู่
ไม่มีไม่ ครับผม
แต่
มีน้องบอล
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อ่ามี
อีบอลยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอฮะ
มีครับสบายดีละ
มันยังไม่ตายเหรอฮะ
ล่าสุดเพิ่งแพ้แพ้ไข่แมงดาไปครับ
อ๋อในเรื่อง
อีบอลมันยังมีชีวิตอยู่ในวงการเอ๊ะมันยัง
มีสบายดีครับ
เขาก็มีผลงานออกมาเรื่อยๆนะ
มันหายไปไหนมา
ก็อยู่
เหรอ
อืม
ศึกษาอยู่ศึกษาเป็นผู้
เออ
นี่ไงวันก่อนอะไรนะมาทำงานไม่ได้เพราะว่า
กำกับ ไปจันทบุรี
อ่าแล้วแบบ
ไปจันทบุรีแฟนคลับซื้อไข่แมงดามาฝาก
แพ้
เออ
อืม
เออ
กิน
เป็นไง
ปรากฏว่า
ตาปิด มา
<laughs>
มาขายไม่ได้มาช้าเลยตาบวมเชียว
โอ้ อ่า
อ๋อเหรอคุณบอลคุณบอลเราเห็นตั้งแต่เออ Season Change
ฮะ
ครับ
มันลักกระปิดแล้วก็เปิดแล้วโผล่โผล่โผล่สรุปมันกลับมาแล้วนะฮะ
อืม กลับมาแล้ว
มาเรื่อยๆมาอะไรเขาก็เล่น
อ๋อ
ครับ
อืม
ชิงชังเขาก็เล่น
อืม
ไม่เขาคงจะงานเยอะเราไม่ได้ติดตามนะ
อ๋อใช่ไหม
ฉันดูแกฉันนั่งติดแกเรื่องอะไรนะมาอะไรสามใจแป้งดูแกตลอดอ๋อมันเล่นด้วยใช่ไหมมาอะไรอ่ะ
อืม
ใช่เอ้ยดูจริงปะเนี่ยเวอร์ชันไหนเนี่ย
ฉันดูฉันขอซีดีไปดูเลย
อืม
ฉันขอซีดีไปทาง พี อาร์ เลย
นี่ขนาดขอซีดีพี่มดดำยังไม่เห็นบอลอีกนะ
ติดมาก ฉันฉันว่า แต่มาอะไรมันนานแล้วนะ มันนานแล้วนะ
อืม
อืม
ชิงชังมันก็นานแล้วนะ
อืม
มันกลับมาเล่นออฟมีพี่แมนสุภกิจ
อืม
ค่ะ
มีคุณฝ้าย
ฮะ
ครับ
ค่ะ
คุณฝ้าย
คุณอุ้มลักขณาด้วย
ใช
อ๋อเหรอฮะ
่
ฮะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อเป้ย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 มีเป้ยด้วยมีเยอะเหมือนกันนะดารามี
ค่ะ
คุณสมเล็ก
มีอันหนิงนิรุตด้วย
อ่ามีอันหนิงนิรุตมา
อันหนิงด้วยเหรอฮะ
อืมอืม
ใช่มาปราบนางสิง
อื
อืมอาสันติสุขด้วยอืม
ม โอ้โหดาราเยอะจริงๆดาราเยอะมากสำหรับเรื่องนี้นะฮะเอาละเดี๋ยวเรากลับมากันเบรกกันสักครู่ไหม
ครับ อืม อ่า
ได้
เดี๋ยวกลับมากันสักครู่เนาะ tono จะเริ่มถ่ายหนังเมื่อไหร่คะ
เออจบละครครับ
จบละครอีกกี่เรื่องน้อง
เดี๋ยวปิดกล้องเรื่องนี้ก่อนครับ
สองเรื่อง
ฮะ
ปิดกล้องเรื่องนี้ก่อน
อ๋อ
บอกกล้องนี้
ครับ
อืม
นี่ยังไม่ปิดดีกว่ากล้องฮะ
โอ้ยังครับยังครับอีก
ยัง
อืม
ประมาณ ห้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ครับผมก็จะก็จะสำเร็จแล้ว
อืม วัดละเอียด
อืม
ใกล้แล้วใช่ไหม
มากเลย
ใกล้ใกล้แล้วครับ
อืม
ใกล้แล้วอืม
อืม
จบเรื่องนี้แต่งงานแล้วนี่
ค่ะ
จบเรื่องนี้แต่งงานเลยเปล่า
เอ๊ะละครชื่อเรื่องอะไร
เอาล่ะเดี๋ยวเราเบรกกันแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมากับแฉแต่เช้าครับวันนี้อยู่กับน้องแป้งกับ tono เนื่องจากพี่มอสเมื่อวานถ่ายถึงตีสามตีสี่ให้แกเลี้ยงลูกไปเถอะ
ครับ
แต่เมื่อ
อืม
นึกออกไหม
วานเนี่ยพี่มอสบอกว่าแป้งยังไงพี่ก็ไปชัวร์
เออ
แล้วพอออกมาถึงปุ๊บ
อืม
ป๊อกป๊อกป๊อก
พี่ขอโฟนอิน
เอาละเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวอยู่กับอ๋อเมื่อวานอยู่ด้วยกันเหรอ
อยู่ด้วยกันแล้วดึกไงแป้งก็ถามพี่อาว่าพี่พรุ่งนี้เราเลื่อนเขาได้ไหม
ทำไมไม่เลื่อนเป็นวันอังคารวันพุธล่ะ
อืม
ก็นั่นน่ะสิ
อืม
ก็เขาบอกเลื่อนไม่ได้แล้วพี่มอสก็บอกแป้งไงพี่ก็ไปยังไงพี่ก็ไปแป้งก็โอเคไปก็ได้
เออ ปรากฏเช้ามาปฏิภาณกู
อืม
หายไป
ขอป๊อกก่อนแล้วกัน
<laughs>
เอาละฮะเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากับแฉแต่เช้าฮะ
ครับ
มากับแฉแต่เช้าวันนี้อยู่กับดาราที่ดังซะเหลือเกินทั้งสองท่านคุณแป้งก็ดังไปฟังเออเสียงของดาราบางคนไหมฮะ
ครับ อืม ฮะ ทำไมฮะ
มีฟังเสียงเปิดมาว่าลองฟังเสียงที่ฮะ
อ๋อ โอเคโอเค อ่า
ว่ามีคนไปโพสต์ด่าสารพัดอ่ะ
อืม
อืม
กด
เปิดเสียง
คลิกคลิกคลิกตรงนี้เลยครับ
คือเริ่มแรกเลยอ่ะที่เกิดเรื่องเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาโดนยังไงแต่ว่าพอได้ไปที่กองครับก็เลยถามว่ามันคืออะไรเขาก็เลยว่ามันมีคนเดียวมีคนเดียวที่พิมพ์มาว่าเขาพอเราเช็คว่าใครเนี่ยอ๋อเราก็เลยรู้ว่าคนนี้เป็นคนที่แบบเขาก็ทวิตว่าเราเหมือนกัน
เขาก่อกวนอะไรว่าอย่าง
ผมก็ไม่อยากว่าเขาอาจจะมีปัญหาอะไรของเขาก็อาจจะมาระบายทางทวิตก็ไม่ว่ากันก็แล้วแล้วแต่เขาแต่เพียงแค่ว่าไม่มีอะไรเลยครับจบไปแล้ว
แล้วหลังจากที่มันมีข่าวออกไปอะไรเงี้ยเขายังมีทวิตหาเราอยู่หรือเปล่า
อ๋อจริงๆแล้วเขาอะทวิตหาผมประจำแต่ว่าก็เป็นทวิตชำนองที่เป็นแบบบัตรทอนน่ะแต่ว่าเพียงแค่ว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาผมรู้ว่าสมัยเนี้ยเราไปควบคุมไม่ได้ทั้งหมดโดยเฉพาะในโลกของไซเบอร์หรือทวิตเตอร์มันง่ายมากที่เราจะพูดหรือจะพิมพ์อะไรก็ตามโดยที่ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบกับคำพูดของตัวเองพอมันเกิดขึ้นกับคนอื่นโดยที่มีชื่อของเราไปเกี่ยวข้องว่าเป็นแฟนคลับเราผมก็ต้องรับผิดชอบแค่นั้นเองแต่ว่าตอนนี้พอรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไร
แปลว่าเราเบาใจขึ้นพอรู้ว่ามันเป็นแค่จุดเล็กๆแต่แต่พอดีตอนก่อนหน้านี้ข่าวมันเยอะนิดนึง
จริงๆอ่ะผมรู้ตั้งแต่แรกแล้วครับว่ามันเป็นเรื่องเล็กแต่ว่าพอมันเป็นข่าวมันก็เป็นธรรมดาที่แบบคนจะอ่านแล้วก็ตีความกันไปต่างๆนานา
หลุยก็คือเข้าใจว่า
เขารู้ตั้งแต่แรกแล้วครับเขาบอกว่าเขาเขารู้ตั้งแต่แรกแล้วเขารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ใช่แฟนคลับ
แปลว่าข่าวเนี้ยมันไม่ได้ ทำให้บรรยากาศในกองหรือว่าการถ่ายทำอะไรเรา
ไม่เลยครับไม่ไม่เลยครับมีเรื่องคุยมาเรื่องหนึ่งก็ถามกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรเงี้ยครับแต่พอรู้เรื่องแล้วมันก็ก็ไม่มีอะไรเลย
แล้วแล้วในทางที่ลุ้นล่ะคะเหมือนแบบว่าแฟนคลับในกลุ่มที่เหมือนเชียร์จับคู่เนี่ยมี
ผมว่า คงตอนนี้คงไม่ไม่ใช่ครับก็เราก็ไม่ได้จีบกันนะครับไม่ได้คุยกันแบบที่เป็นแฟนเลยหรือแม้กระทั่งตอนนอกเวลางานก็ไม่ได้คุยกันเลยครับไม่ได้ติดต่ออะไรกัน
อืม
นั่งน่าเครียดอะไรฮะนั่งน่าเครียดอะไร
ฟังสำสำเนียงของ
อ๋อ
<laughs> อ๋อเครียดสำเนียง
ฟังสำเนียงว่า
ครับว่า
เป็นยังไงข่าวมันเป็นอะไรที่มาที่ไปเป็นยังไง
อืมอะไรยังไงฮะ
มีนักข่าวมาถามผมว่าเนี่ยรู้ไหมว่ามีมีคนทวิตว่าพี่จุ๋ย
อืม
ครับ
อืม
ครับอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เรื่องไงครับ
ครับ
ครับก็เลยเราก็พอไปกองไปเจอเขาเราก็ถามเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ฮะ
ก็ถึงได้รู้ว่าอ๋อมีคนคนนึงอ่ะเขาส่งทวิตเตอร์มาว่าว่าพี่จุ๋ยอะไรเงี้ยครับ
ฮะ ปรากฏว่านั่นนี่แฟนคลับคุณหรือเปล่าครับ
ก็ก็เลยรู้ว่าไปไปดูชื่อครับก็เลยรู้ว่าอ๋อเป็นคนที่เขาก็ส่งมาหาเราเหมือนกัน
อ่า อ่า
อืม
ครับแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเพราะว่าทวิตเตอร์ใครสร้างขึ้นมาก็ได้
อ๋อ
อืม
ครับ
แล้วรูปที่เอาลงทวิตเนี่ยก็ไม่ใช่รูปคนเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
สรุป
<laughs> ชอบตรงไม่ใช่ลูกคนนั่นแหละ
มันไม่ใช่รูปคนเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้
ใช่ใช่ครับ
เออ
เหรอถามจริงๆแต่ทำไมข่าวคุณกับจุ๋ยวรัตยามันเยอะซะเหลือเกิน
อืมอืม
ผมก็ไม่งงเหมือนกันครับ
ครับ
แต่จุ๋ยเขาบอกบางคนบอกจุ๋ยชอบกินเด็ก
อืม
ว่าเขาว่าอย่างนั้น
ไม่ก็แต่ไม่ใช่กินผมครับไม่ไม่ได้เกี่ยวกันครับครับผมว่า
ถามจริงทุกวันนี้มีแฟนไหม
ฮะ
ไม่มีครับ
อืม
จุ๋ยสเปคไหม
แต่ก็แต่ก็มีคนคุยด้วยครับ
อ่า
อืมคนในวงการหรือนอกวงการ
เออ ในวงการครับ
ไม่
ในวงการ
อ่า
แป้งยิ้มอะไรฮะแป้งยิ้มอะไรฮะ
เปล่าค่ะไม่มีอะไรค่ะกำลังจะบอกพี่บอกว่าไม่อยากบอกก็ไม่ต้องบอกแค่นั้นเอง
อ๋อ
บางครั้งมันไม่ไม่ตอบมันก็อึดอัดอะ
ไม่เขาเป็นคนแบบว่าลูกผู้ชาย เออ
แต่ว่าอย่าอย่าอย่า
มันตอบต้องตอบอะไร
เขาลูกผู้ชาย
ให้บอกชื่อว่าคุยกับใครบ้างหรืออะไรเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นข่าวขึ้นมาหรือว่ามันไม่มั่นใจ
อ่า
ก็สวยหน่อยเนาะ
คุยกันได้สองสามเดือนแล้วเลิกกันผมว่ามันเสียเสียปากเปล่า
ครับ อืมเอาให้มั่นใจเราค่อยตอบดีกว่า
อืมเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
อ่ะไม่ต้องมองมาทางนี้เลยพี่มดดำ
คือถ้าว่าคุยกันไปมันจะเสียเปล่าเปล่า
ครับ
ครับใช่ใช่หมายความว่าถ้าคุยไปแล้วมันเลิกอะครับ
ถามจริง
อ่า
ก็ดูกันให้ดีๆดีกว่าถ้าเกิดว่าจะบอกว่ารักใครสักคนนะครับ
อืมแต่ทำไมเขาบอกว่าตอนนี้คุณเหมือนแบบว่าคุณกับคุณจุ๋ยเนี่ยเหมือนสนิทสนมกันผิดผิดปกติหรือเปล่ามีการสนิทสนมกันมาก
เออ อืม ฮะ
มันไม่จริงครับผมก็คือไม่ไม่ใช่ครับ
มันมีข่าวไปแล้วแล้วฉันเอ๊ะฉันจนบางครั้งฉันสรุปมันเป็นแฟนไอ้จุ๋ยจริงๆหรือเปล่า
ฮะ
ถ่ายละคร
วะ
ไม่จริงไม่
อืม
ด้วยกันไงคะ
จริงครับก็คือไปถ่ายหนังสือแล้วมันพอมันเป็นข่าวแล้วมันก็มีมาเรื่อยๆแล้วยิ่งพอมาเล่นละครด้วยกันก็ก็เป็นข่าวครับ
อืม ฮะ อืม
แต่ว่าถ้าพูดกันจริงๆอ่ะ
ครับ
ถ้าผมเป็นแฟนกับพี่จุ๋ยผมไม่มีปัญหาอะไรที่ผมต้องปิดเลยเนี่ยครับเขาสวย
อืม
อืม
ก็สวยเออ
อืม
อืม
ครับก็เป็นนักแสดงไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ผมจะต้องกลัว
อืมอืม
อืม
ครับแต่ว่านี่ไม่ใช่แฟนครับ
ครับ
เจอข่าวเยอะๆเคยคุยกับจุ๋ยบ้างเฮ้ยพี่จุ๋ยมันข่าวเยอะเกินมีไปขอโทษมีอะไรไปเขามาแฟนหรือแฟนคลับเราที่แบบบางทีเนี่ยแฟนคลับจะหวงดาราเคยเป็นไหม
อืม เออ ครับ อืม
เคยมีแฟนที่มีแฟนแฟนเคยเคยมีแฟนที่มีแฟนคลับไหม
เออไม่ไม่เอ๊ะเคยไหม
คิดว่าจะได้นั่งเงียบๆซะแล้ว
คือเราก็บอกว่าบางทีแฟนคลับเนี่ยจะหวงดาราของเขา
ครับ
ครับ
ก็เลยจะไปถล่มดาราผู้หญิงดาราชนีก็จะซวยไป
อืม อืม
เพราะเป็นชนีถูกต้องไหมล่ะแฟนคลับก็ประหนึ่งว่าเราสามคนรักสามเศร้าเราสามคน
ฮะ เออ เออ
แฟนคลับกูมันก็จะเป็นเหมือนหนึ่งในครอบครัว
แต่แต่ว่าตัวผมเองผมก็จะบอกกับแฟนคลับตลอดครับว่าว่าทำอย่างนี้มันไม่ถูก
ครับ
ครับผมไม่ได้ผมไม่ได้ว่าแฟนคลับผมทำอะไรก็ถูกไปหมดแต่ผมก็รู้ว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิด
อืม อืม
อืม
หมายถึงว่าถ้าเขาไม่ได้เป็นคนว่า
อืม ครับ
แต่ในเรื่องของโลกทวิตเตอร์พี่
เออเข้าใจเข้าใจ
ใครบ้างใครบ้างไม่
เข้าใจ
อ่า
โดนว่าพี่ในโลกใบนี้
อ่า
อืม
ใครบ้างไม่โดนพิมพ์พิมพ์ด่าเพราะมันง่ายมากในการที่เราจะพิมพ์พูดถึงใครสักคนโดยที่ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบกับคำพูดของตัวเองเลย
ครับ
อืม
ครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา
อืม อืม
สมมุติว่าเวลาที่มีคนทวิตมาว่าผม
อืม
ผมไม่ได้เอามาพูดให้มันเป็นข่าวหรือว่ามาบอกว่าผมโดนเพราะผมรู้สึกว่า
เฉยๆปกติ
เออมันเรื่องเล็กมากเอาเวลาไปทำข่าวที่มันสำคัญหรือว่า
อืม อืม
อะไรอย่างนี้ดีกว่าสำหรับผมมัน
นี่
เออ
อยู่กับพี่แป้งไงพี่แป้งก็สอนเวลาตอบนักข่าวเป็นยังไง
อืม
อะไรนะคะ
พี่แป้งนี่ก็เป๊ะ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 ตรงไปตรงมาหมด
อืม อ่าไหนถามเรื่องแต่งงานใหม่สิ
ฮะ
ก็คุณถ่ายถึงเรื่องงาน
ปีปีไหนนะปีสองนะปีสอง
ถึงหรือเปล่าคะ อ๋อถามเรื่องคลินิกใช่ไหมคะไม่ดิ
เออ
เออ
วิศาสตร์ค่ะอย่าลืม
อะไรนะ
อืม
คลินิกค่ะคลินิกทำหน้า
ที่ไหนที่ไหน
ทองหล่อค่ะ
อ๋อเปิดคลินิกแล้ว
เออ
ใช่เปิดตั้งนานแล้ว
ไอ้ธุรกิจธุรกิจตอนนี้มีอะไรบ้างอ่ะจริงๆ
อืม
ก็มีทำ
ธุรกิจร้านน้ำผมปิดไปยัง ยังหุ้นอยู่ป่ะ
ไม่หุ้นค่ะแต่ว่าถอนหุ้นออกมาเปิดคลินิก
ไม่หุ้นแล้วนะ คลินิกอยู่ตรงไหน
เอ่ออยู่ตรงข้ามเจอเวนิว
อา
อ๋อมัน่เด็ดยังไงไอ้คลินิกเนี้ย
มันเด็ดตรงที่ว่า
อืม
เครื่องจีนหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่จีนนะไม่จีนไม่ใช่ระเบิด
<laughs> ไม่เด็ดตรง
ไม่ใช่นะ
ไม่เด็ดตรงที่ว่าคุณหมอเก่งทางเรื่อง
เออ
เอ่อ face reshaping แล้วก็ตอนนี้มีคอร์ส
เออ
diet
ฮะ
อ๋อเหรอ
อืม
ถูกค่ะศูนย์แปดสามแปดห้าแปดห้าแปดห้าแปด
อืม
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
อืม เออ
ดีแล้วล่ะแกจะปล่อยให้แกโปรโมทเดี๋ยว
เออ
แม่น่ารักที่สุด
คำถามเนี่ยแกก็ต้องพูดเหมือนกัน
ก็ไม่เป็นไรปั้นก็โยนเข้าโปรโมทอย่างเดียว
อืม tono เขามีธุรกิจหรือเปล่าฮะ tono
ขึ้นบ้านใหม่
เออ
ครับผม
ขึ้นบ้านใหม่แล้ว
ขึ้นมาใหม่
ก็เดี๋ยวรอรอขึ้นมันใหม่ครับรอ
เออเห็นมี tono คาแคร์อะไรพวกนี้ไม่ใช่ของคุณใช่ไหมฮะ
เขาเอาไปตั้งครับมี tono
<laughs> มีโตโน่หมูกระทะ tono คาแคร์
มีโตโน่หมูกระทะมีโตโน่ครับ
อ่ะแล้วแสดงว่าดังนะน่า
เออ
ดังสิ
สนใจอืม
มันดังนะจริง
ทำไมอะคะทำไมไม่เห็นมีแป้งหมูกระทะบ้างเลย
เออ
ๆนั่นไง
ผมก็
ตอนนี้มันจะกลัวเป็นแป้งอย่างอื่นแล้วอะสิ
เออ
เขาบอกว่าอีกหน่อยคุณไปเป็นสะใภ้รัฐมนตรีจะไม่ทำงานในวงการแล้วเหรอ
ไม่จริงค่ะคนเราต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองค่ะ
อืม เออ
นี่ไง นี่แหละฉันอยากจะได้ยินคำตอบของดาราไทยอย่างเงี้ยแหละ
ถูกต้องเลย
จริงๆ
บางคนหลายๆคนมักจะแบบเอ๊ะแต่งเพราะรวยเพราะนู่นเพราะนี่เพราะนั่นหรือเปล่าขอตอบตรงนี้เลยนะคะ
ครับผม อืม
ที่บ้านก็มี
ว่าถ้า ถูกค่ะหาเองได้
บ้านมันรวยอยู่แล้ว
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าต้องแต่งไปแล้วจะต้องไปคอยแบบตามใจคือไปยืนบนลำแข้งของคนอื่นอ่ะเรารู้สึกว่าชีวิตเรามันไม่เป็นอิสระ
ฮะ อืม
นี่ไง
ฉะนั้น
อืม
แต่งหรือไม่แต่งหรือยังไงเราก็ต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง
อืม
อืม
เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าจริงหรือเปล่าความรักของคุณเนี่ยแหละเข้ามาเนี่ยเขาเออว่าที่เจ้าบ่าวคุณเนี่ยเคยจีบคุณเมื่อแปดเก้าปีที่แล้วแล้ว
จริงค่ะ
เรียนธรรมศาสตร์ด้วยกันเหรอตอนนั้น
เป็นเพื่อนของเพื่อนค่ะ
เขาจีบแล้วจีบไม่ติด
อืม
จริงไม่ติดตอนนั้น
แล้วคุณก็มาเป็นดารา
ใช่เอ้ยแต่ตอนนั้นยังไม่ได้เป็น
เออ
แล้วก็มาเป็นแล้วก็ไม่ได้เจอกันเลยแปดปีจนกระทั่งกลับมาเจอกันใหม่
โดยกามเทพวุ้นเส้น
ประมาณนั้น <laughs> ก็ไม่เชิง
เออ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเขารู้จักกับเพื่อนพี่วุ้นแล้วก็คือเหมือนไปด้วยกันแล้วคือวันนั้นแป้งอะเซ็งอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วก็เลยไปหาพี่วุ้น
อืม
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 แล้วก็เอ้ยเจอกันอ้าวเฮ้ยเจอกันเคยรู้จักอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนแปดปีที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามีความทรงจำแบบเอ๊ะเหมือนเขาพูดอะไรไม่เข้าหูสักอย่างแล้วหลังจากนั้นมาก็ฉันไม่ชอบอีคนนี้ตลอดเวลา
อืม อ๋อนี่คือเหตุผลทำให้เขาจีบไม่ติด
ใช่
อืมอืมอืม
แล้วตอนนั้นเด็กๆไงผู้ชายดีๆไม่ชอบชอบแบบ
อ่าฮะ ครับ
โอ๊ยชอบสนุกอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้แก่แล้ว
อ่า
อย่าแกอย่าพูด จริงๆแล้วก็บอกว่าเออจริงๆแม่แม่ว่าที่เจ้าบ่าวคุณเนี่ย
อืม
แม่อีแม่อี
ครับ
<laughs> อะไรนะคะอ๋อรู้
เขาบอกว่าค่อนข้างดุ กลัวแม่ว่าที่เจ้าบ่าวไหม
ไม่หรอกค่ะคือคุณแม่เป็นคนชอบคนทำงาน
อืม
แล้วคือเขาก็เห็นเราเขาก็เห็นว่าเราทำงานฉะนั้นปังก็คิดว่าเขาก็คิดว่าเราก็คงไม่ได้เข้าไปแล้วไม่ทำอะไรอ
เออใช่ อืม
ื ม
อืม
ก็ยังทำงานปกติ
ก็ยังทำงานปกติ
จะมีน้องเลยไหม
ไม่ค่ะยังค่ะ
ทำไมไอ้พวกที่แปะไอ้วุ้นอีกคนไหนไอ้วุ้นอยากมีน้องไม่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 
อืม
คือรู้ว่าตอนเด็กตัวเองแสบกับพ่อแม่ไว้ยังไงตอนนี้ไม่อยากให้กรรมมันตามทันเลย
อ๋อ
ก็ยังไม่อยากมี
ยังยังไม่อยาก
ถ้าเข้าไปปุ๊บลุงชัดแม่อีอยากจะได้มีหลานเลยล่ะทำยังไงอ่ะ
อืม
ยังค่ะขอแป๊บหนึ่งทำงานก่อน
เขา
เงินก่อน
มันมีคำถามคำถามหนึ่งที่เขาฝากถามมา
อืม
ว่า
เขาถามว่า เขาเองก็ยังไม่เคยอยากจะถามคุณอยากอยากจะถามคุณว่าคุณประทับใจอะไรในตัวเขา
อืม
ประทับใจอะไรเหรอคะ
เขาบอกเขาไม่เคยคุยกับคุณเรื่องนี้เลย
เอ๊ะนี่ไปถามเขามาตอนไหนอ๋อ
นี่หนังสือเขาเขียนมาจริงเขาเขียนเลยเขาถามว่าเนี่ย
พูดตลอดพูดเวลาถามนี่ตอบแต่เขามักจะไม่เชื่อ
จริงๆ
อืม
เขาบอกว่าเรื่องเรื่องเนี้ยเขาถามเคยถามบ้างไหมในทางกลับกันเนี่ยเขาบอกว่าทำไมเนี่ยผู้ฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยคือคุณผู้กองต้อมเนี่ยถึงชอบคุณเขาบอกว่า
ประทับใจ
คุณแป้งเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ธรรมชาติมากๆเพราะผมไม่ชอบผู้หญิงที่แอ๊บเยอะอันนี้ตกถูกต้องเลย
ฮะ อืม
นะเขาบอกผมไม่ชอบผู้หญิงที่แอ๊บเยอะหรือมีอะไรติดอยู่บนหัว ไม่ชอบผู้หญิงอะไรที่
อะไรอะอะไรติดอยู่บนหัว
มีอะไรติดอยู่บนศีรษะเขาว่าอย่างนั้น
ครับ ฮะ
นะฮะเขาบอกว่าผมไม่ค่อยชอบแต่แป้งเป็นผู้หญิงธรรมชาติมีความมั่นใจในตัวเองสูงบางทีสูงจนเกินไป
อืม
ตายมีโดนด่า
อืม
จริงๆผมชอบคนที่ไม่เยอะไม่เรื่องมาก
อืม
ถ้าวางฟอร์มมีฟอร์มผมไม่ชอบแต่แป้งไม่มีเรื่องพวกนี้แป้งเป็นผู้หญิงน่ารักครับ
อืม
เขาดูอีโก้สูง
อืม
แต่จริงๆไม่มีอะไร
อืม
เขาก็ถามต่อว่าเฮ้ยในทางกลับกันเนี่ยเคยถามฝ่ายหญิงไหมว่าประทับใจอะไรในตัวเอ่อผู้กองต้อม
ประทับใจอะไรอะคะ
เขาบอกอย่างนี้ว่าเขาตอบไงว่าเรื่องเนี้ยผมก็เคยถามเขานะ แต่เหมือนแบบเขาไม่ตอบ
อืม
อยากให้พูดอย่างเงี้ยเหรออุ๊ยตายแล้วชมเขินไม่เคย
เออ
ด่ากัน
อืม
ประทับใจอะไรอะคะก็เรารู้สึกว่าเรามีเขาแล้วเราปลอดภัยอะไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาหวังดีกับเราเสมอ
ครับ
อืม
แล้วเราก็โอเคทุกคนมันก็มีข้อบกพร่องมีข้อดีข้อเสียอย่างแป้งก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นเขารับในสิ่งที่เราเป็นได้แล้วก็ข้อเสียของเขาก็มันก็ไม่เคยเวลาที่เราคบใครสักคนในอดีตเนี่ยมันจะมีคำถามว่าเวลาทะเลาะกันเนี่ยมันจะแบบ
อืม
รอดไหมเอาไหม
อืม
อืม
คนนี้
อืม
แล้วคือในอดีตก็โอ้ไม่ไหวอะแต่คนนี้ไม่ว่าจะทะเลาะกันยังไงเราก็รู้สึกว่ายังไม่มีคำว่า
อืม
เออไม่รอดอยู่ในหัวเพราะเรารู้สึกว่าข้อเสียของเขามันไม่ได้หนักเกินกว่าที่เราจะแบบรับไม่ได้คือมันเป็นอะไรที่มันโอเคมันปวดหัวก็จริงมันเครียดก็จริงแต่ก็
อืม
มันมันไม่ได้ร้ายแรงขนาดที่ทำให้เราแบบเสียใจอะไรขนาดนั้น
ครับ
อืม
นั่นนะก็ไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะ
อืม อืม
ก็ถามว่าจะยังไงกันต่อเออแม่อีแม่อีบอกว่าไปไปดูหมอดูตาบอดมาเรียบร้อยแล้ว หมอดูตาบอดอายุแปดสิบกว่าๆอยู่ตรงวงเวียนยี่สิบสอง
เออ อ่า ครับ
ค่ะ
ดูมาแล้วสรุปแล้ววัน
ให้พี่มดดำลงไปหาไหมคะ
ได้เลิกว่า
ฮะ
คุณแม่บอกแม่นค่ะ
เดี๋ยวโทรหาแม่อยู่เนี่ยบอกแม่อยู่ไหน เดี๋ยวจบรายการว่าจะโทรหาแม่อยู่
อืม
นะฮะเขาบอกว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยแม่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องเป็นเดือนตุลาเจ็ดตุลาคมขอแสดงความยินดีล่วงหน้าก่อนเลย
อุ้ยขอขอขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าก่อนนะฮะปีนี้แต่งอีกแล้วเตรียมใส่ซองกันอีกครั้ง
ฮะ ครับ
เยอะเยอะเยอะนะคะเยอะเยอะรับค่ะรับรับรับ
หรืองานนี้ไม่รับซองฮะ รับนะฮะ โอเคเดี๋ยวเบรกกันจะให้ทางตรงห้องเงียบไปหน่อย
อืม
ครับก็ก็ฟังสนุกดีครับ
อืม
เออ
ไม่เป็นไรครับผม
tono เติมก็ได้เป็นไงความธรรมชาติของผู้หญิงเป็นสิ่งที่
tono ไม่อยากพูดอะไรมาก อืม
เป็นไง
น่ารักไหม
อืม
งดงาม
งดงามเขาบอกคุณเนี่ยเจ้าชู้เงียบ
ครับเจ้าชู้ใครไปเสียงดังครับ
เขาต้องเงียบๆแล้วออกทางแววตาครับ
ผมไม่ได้เจ้าชู้ผมว่าเราพักเบรกดีกว่าครับ
โอเคจะกลับมาก่อนแฉแต่เช้าอะ
ครับ
Ninety-four E F M.
ตา
อ๋อให้ตั้งตารอให้ตั้งตารอ
อ๋อรอดูรอดู
ให้พ่อหัวเราะ อ้าว
ครับ
เชิญฝ่ายหญิงก่อนฝ่ายหญิงก่อนเลยเว้ย
ใช่หญิงค่ะ
ขอเชิญคุณแป้งก่อนอ่ะฝากถึงละครเรื่องนี้หน่อย
ค่ะเรื่องนี้ก็บู๊หนักหน่วงจากตามกันมานานพอสมควรนะคะก็มีครบทุกรสค่ะและดาราคับข้างดาราแปลกๆใหม่ๆเยอะที่ไม่ใช่ดาราใน
ครับ
Exact ก็จะมี
อืม
ความมักเขาเรียกอะไรอ่ะมี
มักหน้าหลายตา
เออถูกนะ
อืม
อืม
คะก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมค่ะแล้วก็โน่ค่ะ
อืม
ครับ tono ฝากหน่อยครับผม
ครับผมก็ มั่นใจครับ
ครับ
ว่าว่าจะทำให้คนดูเขามีความสุขครับจากเรื่องเรื่องนี้เพราะว่า
อืม
เออ เราเราก็เล่นละครมานะครับแต่ว่าเรื่องนี้เล่นแล้วรู้สึกว่าเรามีความสุขมากๆเลย
ครับ อืม
นะครับแล้วก็บรรยากาศในกองก็ดีมากๆเลยเลยมั่นใจว่าเออความสุขที่ที่มาจากตัวพวกเราเนี่ยก็จะทำให้คนดูเขามีความสุขไปด้วย
ครับ
อืม
อืม
แล้วขอเสริมอีกนิดนะคะว่าเรื่องนี้ทุกคนตัวละครทุกคน
ครับ อ่า
มีเขาเรียกอะไรมีความเป็นไปมี
character นะ
character ที่ชัดเจนแล้วก็กลมฉะนั้นไม่ว่าเราจะดูใครจะดูโน่จะดูทุกคนทุกคนมีตัวตนสนุกหมดค่ะ
ครับ
ครับผม
อืม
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 เร็วทุกคนมีตัวตนทุกคนสนุกหมดแล้วก็
อืม
ใช่
จะบอกว่าเป็น ละครอีกนึงตอนนี้ Exact นี่ขนดารามาเยอะมากนะ
อืม
เรื่องนึงนี่ดาราเยอะสุดๆนะเนี่ยมีเอ่อมีการเจอกันระหว่างอันหนิงนิรุนิรุตสิริจันยาซึ่งมารับเป็นมือสังหารรับจ้างใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็มีคุณสันติสุขพรหมสิริพี่หนุ่ม
ครับ
ค่ะ
ก็มารับบทเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืมเขาบอกโอ้คงจะฟัดกันน่าดู
ค่ะคือ อาหนิงกับเอ่อพี่หนุ่มนี่จะมาเป็นรับเชิญค่ะพี่
คนละยุค
อืม
หนุ่มจะมาช่วงแรกอาหนิงจะมาช่วงหลังอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือต้องมาดูกันนะฮะละครเรื่องนี้เจอกันวันพุธนะฮะ
อืม
วันพุธค่ะบอกตั้งแต่วันนี้นะคะจะได้
อืม
เปิดดูมายาลิษยาตอนจบแล้วก็ดูต่อไปเลยนางสิงห์
เออ
อ่า
สะบัดช่อ
นั่นไง
นะฮะ
แป้งก็ยังรับงานอยู่นะฮะยังไม่ไปไหน
รับค่ะติดตามกันได้ค่ะ
อืม เออ
ใน Twitter แป้ง underscore อันจิลา Instagram ด้วย
เอ
อ่า
อว่ากันไป
ขายของขาย
tono นะฮะ tono
ขายของ
ของ
ติดตามตรงไหนบ้าง tono
ก็
ทวิตเตอร์ทวิตเตอร์
เล่นหมด
ทวิตเตอร์ครับทวิตเตอร์
ครับผม
เออ
ครับ
อ่าอ่า
โน่พูดน้อยมากเลยอ่ะ
โอเค
ไม่รอมันมาคบกับไอ้กันสิลองมาคบไปแบบว่ามาคบคบสิ
เออ รอมากับลูกพี่ลูกน้องสินะ
อื ม รอมาสิ
มาอยู่ข้างแป้งไงเขิน
ฮะ
อืม
ใช่ไหมลูก
อืม
เขิน
อืม
ชอบไหมผู้หญิงอย่างเงี้ย
ผมจะจะแต่งงานแล้วครับ
เชื่อ
อ๋อที่ซึมนี่คือเขาจะแต่งงานแล้วไงฮะเลยซึมนะ
โน่บอกว่า โน่บอกธรรมชาติไปโน่รับไม่ได้
เออคือเรานั่งอยู่เราเฮ้ยจะแต่งงานแล้วเราก็เลยรู้สึก
เออเสียใจอยู่เสียใจ
เออ
พูดพูดอะไรไม่ออก
เออ
fail fail กำลัง fail อยู่วันนี้อ่าหมด
พูดอะไรไม่ออก
เอาละครับขอบคุณทั้งสองท่านมากที่แวะเวียนมาเป็นเซเลบริตี้ของเรานะครับขอบคุณคุณแป้งขอบคุณคุณ
เวลาแล้ว ฮะ ครับ
tono ฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มากค่ะ
ขอบคุณนะฮะติดตามกันวันพุธนี้ช่องห้านะครับ
ขอบคุณครับ ครับนางสิงห์สะบัดช่อ
เอาละฮะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราครับวันจุ
ฮะ